เป็นมายามลูกชิ้นเชียร์ด้วยเด้อ ไม่ออกคำไปเด้อ ไม่ออกคำนะ ถึงนั่นด่าเชียร์ด้วยเด้อ
ครับ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา ทุกคนทุกคน ที่อยู่ทางบ้าน <coughs> มาอีกแล้วพี่น้องบ้านน้อยดอนคอง เก็บภาพบรรยากาศ พี่น้องบ้านม่วงใต้เฮา นี่ก็มาหาพ่อใหญ่เรียม ผู้เฒ่าสู้ชีวิตนี่ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็งอกงอกเลี้ยงงัวอยู่นี่ หาผู้ซอยก็บ่ได้ มื้อนี้ก็ผู้เดียวอีก พี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้แปลก ลาวคิดจั่งใดจั่งปล่อยน้อยๆ ออกมานี่ มันสิบ่หลงบ้านหลงเมืองเด้อติ อากาศก็คือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เออ เฮ้ย หนาวคือเก่า อากาศบ่พอดี ตากแดดก็ฮ้อน เข้าฮ่มก็หนาว เขาหาความพอดีบ่ทันได้
เนี่ยนกหลายๆ เนี่ย มันทายบอกว่าไป
อ๋อ
เถิงไข่เถิงนั่น ของพวกเก็บไข่มากิน
โอ้ย นกปากห่างไปหน่อย หลายๆ ว่าซั่นว่า อยู่เกาะนี่ล่ะ เกาะแก้มลิง ไข่ก็หลายว่าซั่นว่า โอ้ย แม่งย้ายกันขนาดนั้นนี่ <coughs> ซุมบ่มีลูกบ่มีเต้า แต่งงานบ่มีลูกมีเต้า ตามประวัติแล้วก็ไปเอาไข่นกมากินพี่น้องเอ้ย กินหมดทั้งฮัง บ่ให้ลูกมันเกิด เกิดมาชาตินี้ก็เลยกรรมสนอง แต่งงานได้ลูกได้ผัวได้ลูกได้เมียแล้วก็บ่มีลูกมีเต้า เกิดมาชาตินี้ก็เลยว่าบ่มีลูกว่าซั่น แต่ที่จริงแล้วชาติก่อนไปกินไข่นกนั่นล่ะ กินก็บ่จ่งไว้จักโตจักฮังจักไข่ กินเบิดฮังพี่น้องเอ้ย ไปเลย ไปเลย ตามที่ศึกษามาก็ได้ บัดนี้ก็มาจ่มว่าชาตินี้บ่มีลูกมีเต้า มันเป็นกรรม ไป ไปลูกไป แต่กี้ก็บ่ค่อยเชื่อปานใดดอก กรรมเวรใต้ดิน โอ้ย ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ สุดยอด ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว พี่น้องเอ้ย เชื่อคำพระพุทธเจ้าดีที่สุดแล้ว เรื่องนรกสวรรค์คือกัน อย่าไปคิดว่ามันบ่มี ล้านเปอร์เซ็นต์ เชื่อเต็มร้อย บ่แม่นเต็มร้อย เต็มพันเปอร์เซ็นต์ต่างหาก แหม มื้อนี้เฮ็ดจั่งใดเนาะมื้อนี้ มันคือใหญ่มันคักแท้ล่ะ หืม เป็นตาฮอดง่ายบ่บัดนี้ เอ้า <laughs> พี่น้องเอ้ย ยากันยาวหลาด เอาเลย เออ ตาย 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 ซุมหัวหน้าเข้าบ้านไปแล้ว เฮ็ดจั่งใดเนาะ เสียงทางพุ้นก็เอิ้นอยู่ บอกถ่าแน่ว่าซั่น บ่ทันได้ปล่อยตาจง เอ้ย เด้อ โอ้ย เวรกรรมแต่เนาะบัดนี้ เอ้า สิฮอดง่ายบ่บัดนี้ วู้ เออ เอ๊ะ บ่แม่นมี บ่ค่อยมีข้าวมีน้ำเขา คันมีข้าวมีน้ำเขาแล้วเสร็จเลย เอา เอา เร็วๆ เด้ อุ้ย ไป ไป
หยังล่ะนั่นน่ะ
ฮะ ถ่ายคลิป <laughs> ไปเลย มื้อนี้ก็ลมอยู่ ก็ลมมาแฮง แต่ว่าออกข้างนอกเป็นจั่งใดบ่เด้ เออ ไป <laughs> ไป ดำๆ นี่ก็อ้วนแล้วนี่ แทนที่จะย่างเร็วๆ ไปเร็ว เอ้ย เฮ้ย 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 เบิ่งงัว เฮ้ย ปัดตุ๊กตาน้อย มาเร็ว มาเร็ว เลี้ยงงัวบ่ มาเลี้ยงงัวเร็ว เร็ว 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 ไล่งัวเร็ว โอ้ย อาย เด้อ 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 ตาย เออ เออ เฮ้ย บาดนี้ เร็ว อีกคอกหนึ่งมันปล่อยมันใส่นี่ หัวเขายาวๆ นี่ <laughs> มันสิเร็วขึ้นบ่ เออ เอา เออ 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 โอ้ ย่างตามลมจันทร์เท่านั้นบัดนี้ ตาย บ่คือดอก สอเอ้ย <laughs> เห็นบ่ สอใจเย็นเลย บ่คือดอก ไปไกลแล้วพุ้น อุ้ย เร็ว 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 คันบ่ลมแฮงปานใดก็ไคอยู่ดอก เร็ว ปัญหาอยู่กับลมแหละ มันเซ็ง ที่จริงให้เลือกได้ก็สิเลือกยามหน้าฮ้อนนี่ล่ะ เฮ็ดถนนอยู่ไส
ได้สองมื้อแล้ว
เสียงตาดๆ มาด้านหลังแล้ว มันสิเร็วขึ้นบ่ โอ้ย น่ะ ซุ่มออกหน้าพี่น้องเอ้ย มันยากมันนี่ล่ะ ดอกใหม่ๆ อยู่นะ ปล่อยมานำหมู่อยู่ มื้อนั้นบ่ให้มา มื้อนี้มาแล้ว เด้อ เสียงแหบเสียงแห้งแล้ว พ่อใหญ่เรียมก็ได้ เสียงดังดี โอ้ย นั่นน่ะ ยังซ่าโพดเว้ย มีผู้ซอยไคอยู่ดอก เร็ว กระจงมานี่คัก แล่นอาลาดอาลาด เออ งัวแม่นี่แปลก พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่คือหมู่เขา เออ สมมัน เออ เร็ว อุ้ย ว่าก็ได้ เออ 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 มันใหญ่แปลกๆ พี่น้องเอ้ย คือคิงคอง คือคิงคองภูเขา ไป รถไปแล้ว หลบรถเด้
ไลฟ์สดบ่
เออ ขึ้นนิ่งหน่อยหนึ่ง ลม สอเฮาก็อ้วนขึ้นแล้ว มีเนื้อมีหนังแน่แล้ว ว่าหันแย่กว่านี้ สอใจเย็นขึ้น เบิ่งเขามันจะได้ เขาบ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองกันเลย ว่าเขาเฮ็ดทางเฮ็ดถนนเป็นคันนา คันสวยมาสิไปยากพี่น้อง มันก็เลยปล่อยเช้าจักหน่อย 9 โมงนี่ปล่อยแล้ว แม่นอยู่ คันมาสวยๆ รถเพิ่นสิมาทำงานนั่นแหละ มันสิแม่นอยู่ ก็เลยฟ้าวมาแต่เช้า ออกแต่เช้า สิได้แล้ว โอ้ย หญ้าแดงมันนี่มันกินอยู่เนาะ ทางเส้นนี้ <coughs> ที่เข้าใจว่าคล้ายๆ บ่แม่นทางหลวงชนบทนะพี่น้อง จะเป็นเส้นของ อบต. อบต. รับผิดชอบ เขาเอิ้นว่าอิหยัง แต่กี้เป็นกรมโยธา บัดนี้ก็มาเป็น อบต. มันบ่คือถนนทางหลวงชนบท ที่เส้นใช้ประจำ คือเส้นยาวอะ ทางบ้านดอนตูม บ้านปะขาว บ้านม่วงใต้ บ้านหนองเกาะ เส้นนั้นจะเป็นทางหลวงชนบท เส้นนี้สิบ่แม่น โดนๆ ชำรุดหลายๆ เขาเจ้าสิเข้ามาซ่อมแล้ว สิเข้ามาเฮ็ด แต่เส้นนั้นเขาเจ้าเบิ่งตลอด หญ้ารกแน่ มาตัดหญ้าข้างๆ ทาง สิบ่คือเส้นนี้ ไป อันนี้คล้ายๆ สิมาซ่อมนะมึง ว่ามันมาเฮ็ดใหม่ดอก มันสิเป็นจั่งใดบุ ไปเบิ่งข้างหน้า ทางเส้นนี้แยกออกมาจากถนนทางหลวงชนบทกันประมาณ 4 กิโล สิบ่ถึง 5 กิโลดอก มันก็สิไปชนกับถนนเส้นพุ้นอีก เส้นอำเภอพุทไธสงไปสตึก ไปพยัคฆ์ แต่กี้ก็เป็นทางเที่ยว ทางล้อ ทางเกวียน บ้านเฮาเอิ้นทางเที่ยว ทางไปไฮ่ไปนา เดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นก็เลยเฮ็ดถนนเป็นลาดยางไปแล้ว เทคอนกรีตครึ่งหนึ่ง ลาดยางครึ่งหนึ่ง เอ๊ะ ตัวนี้มันตาฮักแต่ว่า ออกใหม่ มึงจะเสี่ยงลูกมึงเด้อ ส่วนมากก็สิเสี่ยงลูก แนมเบิ่งสิบ่แม่นซ่อมหรอกพี่น้อง แต่มันบอกว่าถนนชำรุด ถ้ามันซ่อมก็สิปะเป็นระยะระยะ แต่นี่คล้ายว่าเฮ็ดยาวละมั้งทาง เห็นชำรุดหลายอยู่ดอก ตามไปตลาดก็ได้ เนี่ย เอาย่านเสียงลูกอีกเด้นี่ สิหากันเจอบ่บุนี่ น้อยๆ สินอนบังกันแท้มิดจีรีแล้ว หาบ่เจอดอก เบิ่งว่ามันสิซ่อม ว่ามันสิซ่อมหรือสิเฮ็ดใหม่ ก็สิซ่อมแล้ว เฮ็ดมาฮอดนี่ ทางพุ้นมันชำรุดหลาย แต่มันทางจุดนี้ จากไป 30 กว่าปีพี่น้องเอ้ย แต่กี้ถนนเส้นนี้ก็เป็นทางล้ออยู่ ทางเกวียนอยู่ กลับมาลาดยางไปแล้ว ก็สิซ่อมมันอยู่ช่วงเนี้ยมึง แต่สิช่วงยาวเติบ เอ้ย ไป ไป เขาก็เริ่มงามแล้ว บ่ได้มา 3 4 5 มื้อพี่น้องเอ้ย เขาเริ่มเขียวแล้ว แต่กี้มีแต่น้ำ ไคอยู่มื้อนี้ ถือว่าบ่ลมก็แล้วกัน โอเค โอ้ย คือหยองคักแท้วะ คือหยองแยงหยองแยงอยู่ ไป ไป แม่นี่อ้วนขึ้นแล้วนี่ เหลี่ยมมองบ้องขึ้นแล้ว รถมาเด้อ เดี๋ยวสิตามส่งจักหน่อยพี่น้อง ย่านบ่ฮอดหม่องเลี้ยงอยู่ดอก แบตเตือนแล้ว พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ ท่งไฮ่ท่งนา เป็นจั่งใดบ่ เป็นจั่งใดแล้ว อันนี้ว่าถือว่าโอเคอยู่ บ่ลม คันมื้อใดลมสิบ่โอเค พู้นก็เริ่มออกพี่น้องเอ้ย ทางพุ้นแม่นบ้านส้มกบ หากบ่ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งจักเทื่อ ว่าสิไปก็บ่มีเวลาไป ก็สิห่างกันประมาณสัก 2 กิโลกว่าจากนี้ไป เอ้ย บ่ฮ้องทำไม เด้อ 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 อวยหน้าอวยหลังอยู่ ห่วงลูกห่วงเต้า นะ ใบไม้ตายมันก็กินเนาะ ทางนี้บ่เฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ย เมื่อยติ เฮ็ดนาปีเมื่อย ก็เลยเซา ก็คือสิตามส่งได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย สมควรแก่เวลา ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่ยังบ่ถิ่มกัน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน เจอแต่สิ่งดีๆ งามในชีวิต ไอ้จงมาแล้ว <laughs> ปีใหม่แล้วให้ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคนทุกคน หาเงินก็ได้เงิน หาทองก็ได้ทอง สมความมุ่งมั่นปรารถนา เข้ามาแล้วขอคนละไลค์นะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กัน จะได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่ง คลิปนี้คือสิมีเท่านี้เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ